ทุกคนรู้จักเลนส์เปลี่ยนสีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทราบหรือเปล่าคะว่ามันมีหลายประเภทเลยนะ วันนี้หมอมัดจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เลนส์เปลี่ยนสีแบบแรกทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ เป็นเลนส์เปลี่ยนสีที่เวลาอยู่ในที่ร่มจะใสปิ๊งเลยค่ะ แต่เวลาออกไปเจอแสงแดด UV กลางแจ้งนะคะ เลนส์ก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีขึ้นเรื่อยๆ ตามความเข้มของแสง UV จนกระทั่งถึง 100% ค่ะ ทีนี้ปัญหามันก็มีอยู่ว่าเวลาคนที่เขาขับรถตอนกลางวันน่ะ บางคนเขารู้สึกว่าเลนส์มันไม่เปลี่ยนสีเลย เพราะว่าเจ้าฟิล์มที่ใส่เอาไว้ที่กระจกหน้ารถอะค่ะ มันกันแสง UV ไปหมดเลย ทีนี้แสงแดดมันก็จ้าใช่ไหมคะ แต่เลนส์ดันไม่เปลี่ยนสี เราจะทำยังไงดี เขาก็เลยผลิตเลนส์เปลี่ยนสีชนิดที่ 2 ค่ะ เป็นเลนส์เปลี่ยนสีในรถค่ะ ซึ่งเวลาที่เลนส์เนี้ยเจอแสงแดดนะคะ มันจะเปลี่ยนสีประมาณ 30% คำว่าแสงแดดในที่นี้คือแสงสว่างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเดินออกมาจากนอกรถแล้วอะเลนส์จะเปลี่ยนสีขึ้นจาก 30 เป็น 100% เลย เพราะเลนส์เจอแสง UV ค่ะ แสงแดดกับแสง UV ไม่เหมือนกันนะคะ ต้องทำความเข้าใจนิดนึง อันต่อไปนะคะ เลนส์เปลี่ยนสีแบบที่ 3 จะเป็นเลนส์เปลี่ยนสีสำหรับคนที่แพ้แสงสุดๆเลย ก็คือตัวเลนส์เนี่ยจะติดสีอยู่แล้วประมาณสัก 40-50% ค่ะ แต่พอเจอแสง UV นะคะ ก็จะเปลี่ยนสีเข้มขึ้นกลายเป็น 100% อันเนี้ยเหมาะกับคนแพ้แสง แล้วก็เหมาะกับคนที่ขับรถตอนกลางวันเป็นหลัก แต่ก็ไม่เหมาะกับคนที่ขับรถตอนกลางคืนค่ะ ถ้าขับรถทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยไปใช้เลนส์แบบที่ 2 น่าจะดีกว่านะ ส่วนเลนส์เปลี่ยนสีอันที่ 4 ค่ะ ก็คือพอเปลี่ยนสีแล้วอะค่ะ นอกจากจะกลายเป็นสีเข้มแล้วยังกลายเป็นสีประหลอดได้ด้วยนะคะ หรือบางยี่ห้อค่ะ เปลี่ยนสีแล้วกลายเป็นสีโพลาไรซ์เป็นเลนส์โพลาไรซ์ได้เลย เดี๋ยวนี้เนี่ยเลนส์เปลี่ยนสีมีหลายชนิดหลายแบบเลยนะคะ ก็ต้องเลือกใช้ตามความเหมาะสมของเราค่ะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบเลนส์เปลี่ยนสีแบบไหนค่ะ